นะครับ มาดูวิธีการเว้นขอบแปลงนะครับ เฉพาะนะครับ เฉพาะ พื้น หัวแปลงหรือท้ายแปลงนะครับ ที่เราจะต้องต้องการ ล่นนะครับ เรามาเลือกแปลงนะครับ กดนะครับ ลูกศรนะครับ ดูนะครับ อันนี้อันนี้นะครับเขาเว้นไว้ทั้งหมดเลยนะครับห้าเมตรห้าเมตรนะครับ เรามาที่ไม้บรรทัดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเขาเว้นไว้ทั้งหมดเลยห้าเมตรแต่ทีเนี้ยเราจะ ถ้าเราใช้โดรนบินนะครับเราจะเว้นเฉพาะนะครับเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็น เว้นขอบสิ่งกีดขวางนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้สุดขอบเลยนะครับ อ่าเราจะเริ่มบินจากเส้นสี สีส้มนะครับเราก็มากดตรงนี้ก่อนให้ตรงนี้ครับเป็นเลขหนึ่งนะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับถ้าเราจะเริ่มบินจากฝั่งนี้นะครับเราก็เราต้องมากดฝั่งนี้นะครับ อ่าให้เป็นเลขหนึ่งเห็นไหมครับอ่า เวลาเราจะจะย้ายนะครับเราจะเริ่มบินจากฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งแรกนะครับเราก็มาดูที่ขอบแปลงนะครับเห็นไหมขอบแปลงที่หนึ่งขอบแปลงที่สองเห็นไหมครับเลือกได้เลยนะครับที่สามขอบแปลงที่สี่ขอบแปลงที่ห้านะครับเห็นไหมครับอยู่ที่ขอบแปลงที่ห้าเห็นไหมเห็นไหมครับอันนี้ขอบแปลงที่หกก็จะบินแนวนี้นะครับ ผมก็มาเลือกขอบแปลงที่ห้านะครับให้เส้นสีส้มนะครับตามมาด้วยนะครับเราจะเริ่มบินจากฝั่งนี้นะครับเราก็กดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเลขหนึ่งขึ้นมาละ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราจะเว้นหัวแปลงตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือกดูขอบแปลงนะครับ อันนี้ขอบแปลงที่ห้านะครับเราจะเว้นข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็มากดบวกเพิ่มอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นขอบแปลงที่ห้าจะจะเว้นด้านข้างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ถ้าเราจะเว้นหัวตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับขอบแปลงที่สี่นะครับดูเห็นไหมครับ เราเว้นแค่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ผมเว้นสักสามเมตรอย่างนี้ครับอ่าอันอื่นก็ยังอยู่ปกตินะครับ อย่างสมมติอย่างสมมติว่าตรงนี้มีต้นไม้นะครับเราจะเว้นเผื่อไว้นะครับนี่เห็นไหมครับเว้นขอบข้างแล้วก็ ตรงนี้นะครับหรือเราจะเว้นทั้งหมดก็เลือกไม้บรรทัดได้เลยนะครับหรือเราจะเว้นเฉพาะตรงนี้นะครับ ก็ขอบแปลงที่หกนะครับเราดูดูก่อนนี่เห็นไหมครับก็ขยับขึ้นไปละ อ่า เห็นไหมครับแค่นี้นะครับหรือเราจะเว้นตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นขอบแปลงที่หนึ่งนะครับ ขอบแปลงที่หนึ่ง อ่าก็เว้นไปสักสองเมตรสามเมตร สองเมตรอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเราเลือกเราเลือกได้นะครับแต่ตรงนี้ตรงนี้ผมจะไม่เว้นนะครับขอบแปลงที่ที่สองนะครับนี่เห็นไหมครับ ขอบแปลงที่สองเห็นไหม เห็นไหมครับอ่าอันนี้ผมจะไม่เว้นนะครับ เอาแค่นี้นะครับถ้าเราได้แค่นี้นะครับแล้วก็ กดลูกศรได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับเขาก็จะเว้นให้เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ อ่าจุดสตาร์ทโดรนเราก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม ถ้าเราถ้าเราจะเริ่มบินจากฝั่งนี้นะครับ แล้วก็กลับย้อนกลับไปเลือกใหม่นะครับเลือกใหม่พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็กดหยดน้ำนะครับ นะครับตั้งค่าความสูงเอาที่อยู่ที่สามเมตรนะครับ สามเมตรความเร็วนะครับก็อยู่ที่ สี่เมตร สี่เมตร สักประมาณสักสี่เมตรห้าสิบนะครับอ่าสี่เมตรห้าสิบอ่าสเปรย์น้ำนะครับ แล้วก็เลือกไปครับ ว่าจะเราจะบินกี่ลิตรต่อไร่นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ แต่แต่แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบโดรนนะครับ อ่าแล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความสูง สาม เมตร ความเร็ว สี่เมตรห้าสิบ ปริมาณน้ำกี่มิลลิลิตรต่อไร่นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่นะครับ เราก็กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดยืนยันนะครับ ทีเนี้ยก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็สตาร์ทโดรนนะครับ แล้วก็ยกเครื่องขึ้นนะครับ ไปใกล้ๆจุดตัว S นะครับ แล้วก็กดปุ่ม A นะครับ กดปุ่ม A ปุ่มเดียวนะครับ หรือจะจะกดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย เข้าแนวบินนะครับ กดปึ๊ก โดรนก็จะเข้าเข้าแนวบินเลยนะครับ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในการจัดขอบแปลงนะครับ เว้นขอบเฉพาะ ที่เราต้องการนะครับ